มันก็จับแมลงวันกินเลยนะ
จับมาแล้วมา
เอาเลย
มามาค่ะทีทานข้าวด้วยกัน
มาไหมนี่กินปลาทูนี่
หนูกินแล้วแม่
บอก นึกอ่ะข้าวนี่
กับย่าแล้ว
ข้าวใครไม่รู้
อืมข้าวเพื่อก็กินรสเบิ่งเด้อโหหาง
อะไร
มันหลุด เอาเยอะนำ ข้าวค่อยนึ่งแล้วค่อยไม่ได้ใส่เลยค่อยเอาเทสติเลย ไม่เป็นนั่น
เฮ้ย
สสดน อารออากอแต่ตอนอนอย มยอากอเออเออ ลบ ตอ เออเออนออยสัญลักษณ์อยเครื่องหมายตกที่ว่าง กหอ เออดอตออะวน
น้ำพริกหนังงามก็มีกะ
อรออาเออพอลอ
หมดแล้วมั้ยของเสือ
ลอชิป ก
อืมเหรอ
สอาส
น้ำพริก
แต่อย
อืม
แมงดา
ม
นู่นนู่นพี่เก้ง
นอปม
นู่นนะ
น้ำพริกเมียนกบ้างเนี่ยใช่ไหม
โอช่วงเวลารออยอาบอชิปเปิดโอพอชิปเปิดอยู่ทะ ชิปเปิด ชิปโอชอวชิปเปิด อ
ยามาเช้าไข่ต้มหมดแล้วเหรอ
ม อยู่ป วทอวช่วงเวลา
กินแต่เปลือกมัน ไม่เห็น
โอ้ย โอ้ย ทำไมมันดูเมื่อยๆวะ
งานเบาเมื่อย
อืม โอ้โอ้โอ้เห็นไหมเดินก็ยังเซเลย
เมื่อหิวข้าว
จะเอางานหนักไหม ไปเก็บฟางช่วยเอาไหม ก้อนละห้าบาท
เก็บฟางยังไง
อืมที่เขาอัดฟางให้ก้อนละสิบห้า แล้วเขาเก็บด้วยห้าบาทเป็นยี่สิบ
อืม
เก็บเองมัน
ไป
แล้วเราเอามาขายก้อนเท่าไหร่
ไม่ได้ขายเอาไว้ให้วัว
สามสามห้า
แล้ว
ส่วนใหญ่เขาขายกันสามห้าสามก้อนร้อย
สามห้า
ถ้าเหมาเหมาหน่อยก็สามสิบถ้าเหมาเยอะๆ
หนูไม่ได้ขายหรอก อืม
ก็สามสิบ
มันแล้วแต่ก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะพี่เสือแต่ว่านี่น่ะ
อืม
มันหนักไงนี่ก็ให้เขาทำก้อนสิบห้าบาทเนี่ยเนี่ยก้อนใหญ่มันยกไม่ได้
อืม
อืม เวลาเรายกมาให้วัว ใหญ่ไม่เอา เขาก็บอกว่าเราโง่หรือเปล่าเขาจะคิดแบบนี้แหละแต่ว่าไม่เป็นไรหนูบอกว่าเอาที่หนูทำได้ ก้อนใหญ่มันใหญ่มากวะ สิบแปดบาท
มาเด้อกินข้าวเด้อหลังจากที่ ร้อยใบโพไปครึ่งวันนะฮะ ดาด้าได้อะไรกิน
ลวกผัก
ลวกผักบ่ มีปลาทู มีแจ่วแล้วก็มีลวกผัก
มาแล้วพี่เสือ มาแล้วพี่เสือ ผมบอกแล้วนะเนี่ย นี่ข้าวอะไรเนี่ย
ไม่แกงอะไร
ข้าวรวมมิตรเหรอ ข้าวรวม
อืม
แกงเขือเหรอ แกงปลาเหรอ
บ่ายสอง สี่สิบห้า
มีแตงโมให้กินด้วย ผสมมาแล้วเหรอ เหรอ
โอ้ ร้อน มาแล้วผักกับปลาทู
โอ้น่าทานมากเลยค่ะอะไร
แจ่วไป
สุดยอด
อ้าย
เลือกเอาอะไรเลือกเอาเลย
หืมอันนี้ก็ติ๊บเปล่าเหรอ
ไงตัวนี้
จะติดเปล่า ข้าวหรือน้อยข้าวขึ้นคือว่ามันละมีเบิดผัดลูกมาเอาข้าวหมดตาย
อืม
เฮ้ย เพิ่งหุงเมื่อกี้
เป็นยังไงพงสุดามาถอนหายใจอะไร
ข้าวมันไม่พอกินนี่แล้ว หุงใหม่นะ
พอ
ข้าวเหนียวหมด
นี่ไปแล้วไปทำ
ยำลายพันลายพูดสิ
อืม
พ่อกินที่ดอเฮ้ยโลด
ช่วงนี้เราต้องนึ่งข้าวไว้เยอะๆเพราะว่า คนมาช่วยงานเราเยอะ
อืม
เยอะอยู่ค่ะ
ข้าวเหนียวน้อย
อืม
เดี๋ยวไม่ได้ดูมาจะเอามาด้วย
นะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้บอกไง วันนี้ไม่ได้กล่าวว่าจะอยู่นาน ว่าจะมาส่งคนงานแล้วก็ไปดูเขาอัดฟาง
อืม
พอดีเขาไม่มีปัญหาอะไรเขาไม่โทรมาก็เลยไม่ไป
อืม
อืม
บางทีนึ่งเยอะอาทิตย์
ของหนูสามร้อยของน้องหนึ่งร้อยของน้าหนึ่งร้อย
นั่นเด้ข้าวข้าวนะมันข้าวน่ะนะเต็มถุงอยู่น่ะ
เจ็ดแปดร้อย ก้อนเนี่ย
ข้าวอยู่นั่นน่ะข้าวเย็นน่ะเต็มถุงอยู่ไม่มีเป็ดตะอุ่น
อืม
ได้ทิ้งอย่างว่าก็ละกาไม่ทื่อเสีย
ปลาทู เป็นเกาะข้าวเหนียว แล้วก็ผักลวก
อืม
นี่ผักมาจากไหนอ่ะ
หลังบ้าน
หลังบ้านเราเหรอ
เขาไม่ได้หรอ
ของป้าดา
อื
อืม
ม
โอ้ ไม่ธรรมดาด้วยนี่
ว่างานแบบนี้เนี่ย
ไม่งามพอกินได้แต่ของเขางามมาก
อืม
ของยายบีนะงาม
เราปลูกธรรมชาติปลูกตามมีตามเกิด
อืม
เอาธรรมชาติเนี่ย
อืม
ฝรั่งเอาขี้โง่เนี่ยใส่
เออแล้วแต่ขี้โง่มากค่อย
อืมแต่มันจะบ่งามซ้ำที่ขี้ควายเลย เอาโลด
อืม
อืม
ของย่าน่ะเซอร์จนว่าก็ยังไม่งามจักเธออยู่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นบอก ขี้โง่มันเป็นเพิ่นคือมีงามจังขี้ควาย
มันเข้ม มันงามโพด
อืมเซอร์ฮัลโหลก็ไม่งามอยู่ขี้โง่ขี้โง่มันยังไม่ได้เป็นขี้โง่มันยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะมะ
แม่นบอก
หรือเผื่อมันจะตายก็ได้
มันน่ะมีเป็นปุ๋ย
อืม
อืม เซอร์แล้วก็ยังไม่งามจักเธอ
อืมแซ่บเลยมันหอน เจียวเอาไหมเจียว
สีกตอนปลาแดก
อะไรอ่ะเป็นตอนแล้วเหรอ
สีกตอนปลาแดกเลยไม่ต้องย้าน
อื ม
ไม่ดิบอ่ะ
อืม
มันดิบอ่ะ
อืม
ไม่เอา มันไม่สุกไม่เอา มันจะทำปาก
ป้าแตนพาทำแบบนี้ก่อนออกเดินทาง ป้าแตน
ใบโพขาวยี่สิบสี่ ใช่ไหมก็พอใช่ไหมพี่เหรอ
ทีนี้พี่เพียงคำนวณเองยังไม่ได้ถามป้า
โพโพทองได้ยี่สิบหก
อืม
คือพี่เดาว่าบันได หนึ่งวันน่ะใช้ใบโพหกเส้นไง
อืม
เรียงจากข้างบนมาข้างล่างใช่ไหมล่ะ
หก สองฝั่งมันฝั่งเดียว
สองข้างก็สิบสอง บันไดสี่สี่จุดใช่ไหม
อืม
ก็สี่สิบแปด
อืม
ก็น่าจะพอ
โอเค
แต่ว่าแต่ถ้าป้าบอกว่า
เนี่ยได้ทำมัน มันเพิ่มอีกก็ไม่รู้อืม
เพิ่มอีกให้แน่นกว่านั้นอาจจะเป็นแปดอันอืมก็ต้องเพิ่มอีกสิบหก
อืมอืมโอเค
อืม เริ่มมาอีก หกอ่ะไม่แน่น แต่ก็พอดีสวยๆแต่ถ้าแปดก็จะแน่น
อืม เพราะว่าเราต้องวางแผนไงเหมือนเหมือนทำเลย ตอนที่ทำกระทงไง หนูถามว่า จะเอาเท่าไหร่ เขาบอกว่าทำลูกมันไม่ได้ต้องกำหนด มันจะได้พันเหลือไงพันลูกอะ
อืม
ปรากฏว่า มันนับแล้วสองร้อยสี่สิบลูก
อืม
ถ้าพันสองร้อยสี่สิบลูกก็พอเลยเพราะว่าหนูไล่ดูแล้วก็โอเค
อืม
เสร็จแล้วก็ไปทำอันอื่น
อืม
อืม เดี๋ยวจะได้ได้ที่สาม
ได้ที่สามป่ะ
จักงามเพิงยังว่าเอง
อืม แต่ของเขาก็สวยจริงๆแหละเขาได้ที่หนึ่ง
งามเพิง
อืม
ปัจจุบันโมงนั่นเหรอวะ
ไม่ใช่
ไม่แม่นบ่
บ่อแก้ว
บ่บ่แกบ่ที่เฮาไปนั่นนะเสือไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันบ้านม่วง
อันนั้นบานม่วง
บ่
อืม
ตั้งหากบ่
ตำบลม่วงเป็นงานอำเภอ
อันนั้นน่ะบ่
ประมาณนี้มันจะปนตำบลบ่อแก้ว งบก็ไม่เยอะจัดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
บ่
อืม
บ้านม่วงมันเป็นเทศบาลมันจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการงบเขาเยอะ
อืม
เป็น เทศบาล นายกเทศมนตรี เขาบอกให้ไปแข่งอยู่ไม่ไปไม่ได้ไป ถ้าไปแล้วใครจะไป
ฮะสับรสที่ว่าจะหวาน
ฮะ
เป็นยังไง
เปรี้ยว
อ้าว
อะไร
สับปะรด
เอาปะสีเหมือนจะหวาน
กินจิ้มเกลือไง
เนาะ อืม
กินถูๆไถๆจิ้มเกลือไป ไหนๆก็พาแล้วเสียดาย
อิ่มแล้ว เดี๋ยวมานะคะ เอฟ ซี อิ่มแล้ว แต่ว่าพักเวลาละแซ่บเลย
กินเลยกินเลย
มันหอนดิ อะไรที่ร้อนๆมันแซ่บมันแซ่บ
แกงง่วงนอน
มันใหญ่ด้วย
โรยเกลือให้อย่างดี
เล็กๆไหม
อืม
อุ้ยเกลือเค็มจะตายป้ากินได้ไงวะเนี่ย
แกะอยู่ตลอดปลา
ของมัก
ของชอบ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ของของ